เอา <laughs> อย่าทะเลาะกันครับ อย่าทะเลาะกัน ได้ครับ นี่ออกมาจากสวนตัวเองเลยนะนี่
กรอบนอกกรอบกรอบกรอบ
แต่ที่สวนนี่ยังไม่ขึ้นเลย
กรอบนอกนุ่มใน ไม่แข็งเนาะ
อะไรนะ
เดี๋ยวเราดู
อันนี้กระท้อนโลเท่าไหร่นี่ครับ50นะ
สดเหมือนกันนะเนี่ยสดนะเนี่ย
อุดหนุนครับ มาอุดหนุนแม่ค้า
อ๋อแม่ค้ารถกันเองไม่ต้องต่อ
อยู่ในป่าก็ยังมี ครบเลยครับมาอุดหนุนได้นะครับ2 โล 4
โล
150
น้องให้เท่าไหร่300พอดี
โอเค
300แล้วก็มะม่วงนั้น3 อันเนาะ
เนี่ย
ร้อย
สดๆจากสวน ไอ้กระท้อนนี่ได้ห่อไหมเนี่ย
ไปซื้อนะข้างนอกบอกว่าเห็นน้องเขาขายเลย
ไม่กระท้อนนี่ห่อไหมเนี่ย
กระท้อนห่อป่ะคะเนี่ย
เหรออ๋อ
384 384
สวยๆทั้งนั้นเลย เอาไป ที่อื่นไม่รับเปลี่ยนนะเนี่ย แกะไป 4-5 ลูกแล้วต้องหาลูกที่เนื้อดีๆให้ นะดูเลยน้องเขา มา มีกระท้อนด้วยครับ
ดูเนื้อดีได้เลย
<laughs> กินแบบธรรมชาติดีแล้วแม่อันนี้เขา
เขาไม่ใส่ยา
ใช่ใช่ใช่อ่ะ
ไม่เอาน้ำยาไส้มันแห้ง
ครับครับ